ยาย สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันเด้อนะครับ เอ้ย Tutaphafan อาหารตอนเที่ยงค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแม่บ้านยุโรป ก๋วยเตี๋ยวไก่ บ้าย ฮ้อนนั่นออกอายทั่วๆ เป็นตากินขนาดค่ะ โอ้ย หอมขนาดค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ ของนางซื้อแต่แดง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ โอ้โห พริกก็มีหลายชนิดเนาะ สองชนิดเนาะ พริกอะ โอ้ เป็นตาแซ่บ ชิมน้ำซะก่อน น้ำต้มซุปเนี่ย โอ้ย แซ่บขนาดเด้อค่ะเด้อ โอ้ย มีแฮงขนาดเลย สุดยอด โรยพริกป่นสักนิดนึง อ่ะ มึงเอาช้อนใหญ่ๆ นะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มาม่าทำอร่อยมาก ถั่วลิสงบด ถั่วดินบดเนาะค่ะเนาะ กระเทียมเจียวกับอันกากหมูเจียวนี่แซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นเล็ก อันนี้ก็ผักสดถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกกับอันหอมใหญ่ ผักกาดเนาะค่ะเนาะ มีทุกอย่าง เชียวด้วยไร แซ่บค่ะ ตามด้วยซอสพริก บ่ได้ขายเด้อค่ะเด้อ อันนี้กินกับ ลุยเนาะโก้เนาะ ลุยเลย อร่อยนี่
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
ชอบไหม
ชอบมาก
ๆ ชอบมากๆ บ่ ใส่อันหัวไชเท้านำด้วยค่ะ น้ำซุปก็หอมหวานแซ่บ
อร่อย
กลมกล่อม
แม่ทำเองเหรอ
ใช่
โอ้โห
มาม่านี่ซุปเปอร์เลยเนาะ
อือฮึ
กูดวะเล็กอะ อร่อยมาก
กินให้มันแซ่บๆกินแล้วก็
อืม
รีแลกซ์
อืม แม่นเนาะ
หนูเอาไก่ไหมลูก
อืมไม่เอาค่ะ
เนื้อไก่กับเปื่อยยุ่ยแซ่บ ซุปเปอร์เลย
มีลูกชิ้นเนาะ
อืม ใส่ลูกชิ้นอีกเนาะ อืม
แม่ก็ลดน้ำตาลตามยายนะ น้ำซุปนี้ หวานมาจากผักไม่ได้ใส่น้ำตาลให้ยายนะ
อืม แซ่บ
เนาะ
กลมกลม หอมกลมกลม บ่หวานเพราะว่าส่วนคนส่วนมากจะใช้น้ำตาลเนาะ อันนี้บ่หวาน ธรรมชาติ หวานจาก
พิเศษเรื่องของเรื่องทำให้ยายพิเศษไง
อืม
แต่หอม
เรื่องของเรื่องความหวานจากหัวไชเท้าเนี่ย นี่ก็หวานอยู่แล้ว อืม
หอมหัวใหญ่
อืม อันนี้ชอบรสนี่เขาชอบ
คุณแม่เอาพริกแล้วพริกดิบหรือว่า
มีไหมพริกดิบอ่ะ
มีซอยเลย
บ่สวยก็เอามาเป็นลูกกันนะลูกเอามาเป็นหน่วยนะ
อ่าฮะ
อืม
ยายก็ต้มกินหมู เสียดายมันไม่มีกะปิเนาะ
อืม ขาดแต่กะปิอย่างเดียวค่ะ
ไม่ได้ไป
อืม
ร้านไทย
ขาดกะปิแต่ก็อร่อยแซ่บขนาดเด้อค่ะเด้อ บึง แซ่บหลาย ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่แม่บ้านยุโรปเนาะค่ะเนาะของมัน ซื้อน้ำมันซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มาทำกินเองว่างั้นเถอะปะ เส้นก็เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ
หนูเอาอีกไหมลูก
ไม่ค่ะ
อิ่มแล้ว
อือหือ
อะไร หนังกินแล้วก็ไปดูหนัง
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากๆใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
อืมชอบไปนี้เหรอ
พริกสดค่ะ
แต่แม่ชิมสิมันเป็น
อร่อย
นัวไหม เนาะ
อร่อยนี่ไอ้นี่ไอ้
อือฮึ
หนังหมูกับกระเทียมเนี่ยเนาะ
อือฮึ
หนังไก่
อร่อย เออหนังไก่
โอ้โหคิดว่า
หนังไก่กับกระเทียม
หนูกินเลยกับยาย
เอาเลย กินเลยลูกกินเลย เส้นก็เหนียวนุ่ม
อืม
จักกินจักเว้าเนาะอันผู้กินก็ได้เนาะ เพิ่นดึก อ่ะ
โอ้ อันนี้มันเป็นพริกที่ว่าเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ
อืม
พริกพ่อเนี่ย
บ่ใส่อันนั้น
นี่
แม่จะใส่นิดนึง
เยอะเกินไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
หอนท้องค่ะ
ยะนั่นละ
อันนี้งั้นพริกคั่วเผ็ดเผ็ดที่สุดในโลกค่ะเนี่ย
ร้อน เขาชื่ออะไรนะที่พ่อซื้อให้แม่จำไม่ได้แล้วแม่ก็ได้
อืม
Carolina Reaper.
ยะดีดียะโคลก
ชื่ออะไรนะลูก
Carolina Reaper.
Carolina Pepper โอ้นี่
Reaper. Carolina Reaper.
อือฮึ Carolina Reaper
Een van de heetste pepers.
เขาบอกว่า
De heetste.
มันเป็นพริกที่เผ็ดเผ็ดมากค่ะ
ที่สุด
เอ้ยตุ๊กตาบอกกินค่ะเอ้ยเอาพริกไทยๆอย่างแบบเนี้ย
แต่มันจะไปแอนพริกมันจะเจ็บท้อง
อืม เคยกินแล้วอัน
อืม
เจ็บท้องหันโอ้ยมันฮ้อนท้องมันบิด
มันบิดเนาะมันบิด
มันคันเลยล่ะอืมเพื่อมันน่ะเซาโอ้ยเซาเลย
ครึ่งวันเหรอ
บ่ใส่เลยอันตราย
นะ
อืม เขาว่าบ่แม่นคนกินเผ็ดเนาะมันแฮ่งเข้าไปอีกโห เบิ่งไก่ก็ต้มต้มจนเปื่อยเลยค่ะ เปื่อยหลาย แซ่บซุปก็แซ่บ คนกินก็เว้าเก่งเนาะค่ะเนาะมาก๋วยเตี๋ยวน่ะหมดแล้วเอ้ยก็น่ะ บ่เอานั่นบ่อัดจนหมดดอกค่ะเพราะว่ามันน่ะหึง อันก๋วยเตี๋ยวแม่บ้านยุโรปค่ะทำกินเองค่ะแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะค่ะเนาะมา เอ้ยน่ะกินต่อเฮ้อเพื่อนๆมีความสุขทุกคนเด้อค่ะเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ